สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปาย สุผู้สุคนนะจ้า วันนี้วันพระ เราก็ไปทำบุญมาแล้วเนาะ วันนี้ครูนิดไปทำบุญมาแล้ว หนูขอแบ่งบุญให้พี่ป้าน้าอา พี่ป้องน้องปายทุกคนนะจ้า แล้วก็แบ่งให้ลูกศิษย์ของครูนิด แล้วก็ FC ของครูนิดนะคะ จักรพรรดิพลิกชีวิต ครูก็จะสวดพระมหาจักรพรรดิอีก เมื่อเช้าก็เมื่อคืนสวดแล้วแหละ แล้วก็เช้าก็จะสวดอีกเนาะ แล้วก็จะนั่งสมาธิ แต่วันนี้เราจะมานะ ครูนะ นี่ค่ะทุกคนค่ะ อันนี้คือไข่เก้าฟอง แต่ว่าเราไม่ได้เคยเตรียมอะไรที่ใส่กับไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เลย ต่อไปนี้เราจะหามาเหมือนกันละ เราจะซื้อถ้วยที่เกี่ยวกับไหว้ทุกวันพระมาไว้แล้วค่ะ เนาะ เราก็ปล่อยปละละเลยเหมือนกันเนาะ ตัวเราเนาะ แล้วทีนี้ก็ซื้อพวงมาลัยนี้ คืออันนี้อะไรทุกคน นี่คือน้ำกระชาย เดี๋ยวจะมาบอกสรรพคุณของน้ำกระชาย แล้วอันนี้คือ <laughs> ขมิ้นชัน แล้วถวายเสร็จเราก็จะกินด้วยเนาะทุกคน เล่าให้ฟังอย่างนี้เลย เพราะว่านี่คือยารักษาโรคค่ะนะ ที่จะทำให้เราหายจากอาการที่เราเป็นนะคะ สมุดธรรมะเล่มนี้ชื่อว่า เคล็ดลับแก้กรรมกินอย่างไรให้ไร้โรคเนาะ ที่ครูเคยแบ่งปันวิธีการเบิกบุญเก่ามาใช้นะ นี่หลวงพ่อโสธร หลวงพ่อพระไสย ครูก็เคยขอพรท่านนะ ขอบารมีท่าน เพราะว่าบารมีหลวงพ่อพระไสยอ่ะ ทั่วจังหวัดหนองคายเนาะ ก็ขอให้พี่น้องหนองคาย ก็ขอให้น้ำลดภายใน 1 เดือนนี้แล้วกันเนาะ ขอให้น้ำลดลงภายใน 1 เดือนนี้ ก็ขอให้มันผ่านพ้นไปด้วยดี จากฝนตกก็เป็น ต่อไปจะเป็นหน้าเกี่ยวข้าวแล้วเนาะ เป็นหน้าหนาวแล้วทีเนี้ยนะ อดทนอีกสักหน่อย เดี๋ยวก็ดีขึ้นแล้ว ทุกคนให้คิดแบบนี้เนาะ ครูชอบคิดแบบนี้นะ ถ้าเราคิดที่จะเป็นพญานาคอะเนาะ เราก็ทนแดด ทนลม ทนฝน ทนหนาวได้นะคะ เราไม่กลัวอะไรทั้งนั้นค่ะนะ พระพุทธเจ้าท่านเอาชนะ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะ พระอรหันต์ทุกพระองค์ท่านเอาชนะ แดด ลม ฝน หนาว ได้ด้วยการนั่งสมาธิ ด้วยการสงบจิตสงบใจนะ วันนี้เป็นวันพระก็มาท่องนะโมตัสสะสามจบไปด้วยกันนะคะ และนึกถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไปด้วยกันค่ะ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Iti iti so tho namo buddhāya. Yathā buddhamona na ทรงฟ้า โมทรงดิน พุทธทรงศีล ทาทรงสมุทร ยะทรงอากาศ Buddhaṃ แคล้วคลาด Dhammaṃ แคล้วคลาด Saṅghaṃ แคล้วคลาด ศัตรูภัยพาล วินาศสันติ Nakāro kusanto siromatne mokāro konāgamano.